สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ ซีรีส์ประจำวันพระมาแล้วนะคะ วันนี้เรามีไพ่สำรับใหม่อีกแล้ว จริงๆ เพราะว่าซีรีส์อันนี้เนาะทำให้เปิ้ลต้องแบบมีไพ่ใหม่เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ Instaro ค่ะ เป็นสำรับที่แบบมีความน่ารักกิ๊บเก๋มากในการที่เอา Instagram เนาะมาใช้ แต่ว่าก็ไม่ได้อยากจะรีวิวอะไรมากมาย เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นไพ่ของ Destiny เนอะเปิ้ลคิดว่าคนรีวิวเยอะแล้ว เราก็เลยเอามาใช้กันเลยละกัน และใครชอบก็ดูตามหน้าไพ่ไปก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เนาะเหมือนเดิมค่ะ ซีรีส์ของเราชื่อว่า Story of Love นะคะใครเคยดูก็คือไม่ต้องพูดกันเยอะเนาะเจ็บคอแล้วนะ แต่ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ค่ะ แปลว่าพลังงานของคุณอาจจะตรงกับคลิปวันนี้ก็ได้ Story of Love เป็นเรื่องราวความรักของคน2คนนะคะ คุณไม่ต้องเลือกอะไรเลยค่ะ เป็น Random หรือ Collective คุณเข้ามาฟังสบายๆ ฟังเรื่องราวความรักของคน2คนว่าเป็นเรื่องราวที่ตรงกับเรื่องราวของคุณหรือเปล่านะคะ มันอาจจะตรงกับคุณปัจจุบันเลยก็ได้ หรือในอดีต หรือว่าอนาคตที่ใกล้จะเข้ามาถึงก็เป็นไปได้นะ ถ้ามันไม่ตรงฟังเป็น entertainment ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันตรงลองฟังดูนะ แต่ถ้าไม่ตรงแล้วคุณชอบวิธีการอ่านของเปิ้ลคุณสามารถไปดูย้อนหลังได้มากมายเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละ EP เราจะใช้ไพ่คนละสำรับกันหมดเลยเนอะแล้วแต่พลังงานไพ่ค่ะว่าอยากจะเล่าเรื่องราวความรักของใครอะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นพลังงานส่วนใหญ่ที่มันออกมาเนี่ยจะเป็นคนแบบที่เข้ามาดูบ่อยๆอะไรแบบนี้เนาะเปิ้ลก็คิดว่ามันเป็น energy ที่ต่อเนื่องกันพอสมควรเลยแต่วันนี้เรามาดูกันค่ะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง ด้านบนเป็นพลังงานฝั่งของคุณนะคะ ด้านล่างเป็นพลังงานของใครอีกคนหนึ่งที่คุณอาจจะรู้จักหรือยังไม่รู้จักก็ได้ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยไพ่น่ารักมากเลยเนาะ วันนี้ค่ะฝั่งของคุณนะขึ้นมาใบแรกด้วย The Sun เลยสุดยอดมากค่ะ แล้วก็มี8ไม้แล้วก็ King ถือเหรียญนะคะ แต่เป็นการยิงเนี่ยเป็นใบที่เปิ้ลชอบมากเลยนะ เห็นไหมเป็นถือ Supreme เนาะแล้วก็ยิงปืน Supreme เนี่ยมีเงินออกมาเต็มเลยนะคะพลังงานฝั่งของคุณค่อนข้างจะสดใสไฉไลมาก ต้องบอกว่าคุณกำลังเดินหน้าไปอย่างมีความสุขค่ะ คุณอาจจะมีความสุขกับตัวเองนะ เพราะจากพลังงานก็รู้สึกว่าคุณโดดเด่น มีเสน่ห์ มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ ในเรื่องการงานการเงินนะ มีทั้งไม้ มีทั้งเหรียญ แปลว่าการเงินของคุณก้าวหน้ามั่นคงมาก คุณเหมือนจะโฟกัสในสิ่งที่คุณ เป็น direction ของคุณอะเส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่ ก็ต้องบอกว่าจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเขาบอกเลยค่ะว่า energy ของคุณมาถูกทางแล้ว แล้วกำลังประสบความสำเร็จกำลังเดินหน้าไปอยู่จุดหมายในสิ่งที่คุณคาดหวังหรือคุณต้องการ แล้วก็มีเงินมีทองด้วยไหมแบบยิงเงินใหญ่เลยเนี่ยแบบ สายเปย์อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าคุณก็แบบมีเงินมีทอง enjoy กับการใช้ชีวิต แล้วก็มีความสุขด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็อยู่ในช่วงของการประสบความสำเร็จ แปลว่าในเรื่องการงานกับการเงินคุณค่อนข้างจะปังปุริเย่มากเลยนะ รวมถึงถ้าเกิดถามในเรื่องความรักเนี่ย เอาตรงๆ พลังงานเปิ้ลไม่ได้รู้สึกว่าคุณแบบสนใจในเรื่องความรักมากมายนักแต่มันไม่ใช่ถึงขั้นว่าคุณไม่สนใจเลยนะ แต่เหมือนกับว่าอะก็อาจจะเป็นปัจจัยหลังๆละสนใจในเรื่องเฮ้ยตอนนี้เรามี passion กับสิ่งที่เราทำอยู่ เราอยากจะประสบความสำเร็จ เราอยากจะก้าวหน้า เรามีความสนุกกับสิ่งที่เราทำอยู่อะไรแบบเนี้ยแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน พอคุณมีเสน่ห์อยู่กับตัวเองรักตัวเองมากๆเปิ้ลก็คิดว่ามันก็มีโอกาสค่ะที่จะมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณได้เหมือนกัน แต่พลังงานเนี่ยไม่ค่อยเด่น เพราะว่าคุณมีหลายอย่างต้องทำเนาะเนี่ยมันมี Temperance อยู่ที่ใต้สำรับด้วย แต่ก็ต้องบอกว่า energy คือดีมากเวอร์นะ ต่อมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะเป็นพลังงานของใครก็ไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณสองคนรู้จักกันหรือยัง จากด้านบนน่ะไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานฝั่งของอีกคนหนึ่งค่ะ ขึ้นมาเป็น1ดาบ3เหรียญแล้วก็8ถ้วย ก็ต้องบอกว่าเขาน่าจะเคยผ่านความผิดหวังเสียใจมานะ เนี่ยพอไพ่ใบ8ถ้วยใบนี้ค่ะเนี่ย แฮชแท็กของเขาคือ lesson learn ก็ต้องบอกว่าใบเนี้ยการที่ถ้าเปิ้ลแปลจากความรู้สึกของตัวเองนะหมายว่าเขาผ่านความผิดหวังมา และจังหวะช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่เขาเยียวยาฮีลใจ หรือว่ารู้สึกว่าไม่เอาละความรัก รู้สึกมีแล้วมันปวดหัวหรืออะไรเงี้ยก็คือเรียนรู้จากความรักที่ผ่านมาที่เขาผิดหวังเสียใจ เพราะฉะนั้นจังหวะช่วงนี้เปิ้ลก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้สนใจในเรื่องความรักเหมือนกัน แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องการทำมาหากินค่ะ มี3เหรียญมี1ดาบนะ มันเหมือนกับ1ดาบเป็นไพ่ของคนที่แบบเอาตัวรอดอยู่ด้วยตัวเองพึ่งพาตัวเองอะไรแบบนี้เนาะเขาก็จะไปโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินทำงานหาเงินซะมากกว่านะ มีเพื่อนฝูงสังคมเยอะแยะนะเปิ้ลคิดว่าเขาก็มีคนรู้จักเยอะเหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่ได้เหมือนไม่ได้สนใจในเรื่องความรักเนี่ยหันหลังให้กับถ้วยเนาะหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์เพราะว่าอาจจะแบบ เคยผิดหวังมากลัวเจ็บรู้สึกว่าคงไม่ work กับการมีความรักก็ได้เพราะฉะนั้นจังหวะช่วงนี้เอาเวลาไปทำงานหาเงินอะไรก่อนแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาก็มีอะไรต้องจัดการอะไรในชีวิตเขาเยอะเหมือนกันตอนนี้ energy เนี่ยยังไม่ได้เห็นนะว่าคุณสองคนรู้จักกันหรือยังแต่ว่า คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปเขาก็ใช้ชีวิตของคุณของเขาไปเหมือนกันอะไรแบบนี้เนาะ แล้วยังไงต่อคะ energy คุณดีมากๆอ่ะพอขึ้นมาใบแรก The Sun ก็คือต้องบอกว่าขอให้ keep energy แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดคุณเป็นแบบนี้มันก็คิดว่ามันจะมีคนเข้ามาแน่นอนอยู่แล้วนะแล้วไงต่อคะมา2ดาบโอเค The Moon อ้าวเมื่อกี้เพิ่งบอกว่าพลังงานดีมากเวอร์คุณพาเมล่าโคลแมนสมิธนะคะเป็นไพ่พิเศษนะก็ต้องบอกว่า คุณอาจจะมีโอกาสเจอเพราะเมื่อกี้เราพูดกันแล้วเนะว่าด้วยความว่าคุณสดใส keep พลังงานแบบนี้โอ้ใต้สำรับเป็น4ไม้ด้วยคุณมีโอกาสเจอคนเข้ามาขอสานสัมพันธ์ซึ่งอาจจะเป็นคิงคนที่เป็นถือ Supreme เมื่อกี้ก็เป็นไปได้ตัวคุณเองก็มีศักยภาพค่ะมีหน้าที่การงานมีการเงินมีการประสบความสำเร็จและความโดดเด่นเฉิดฉายเป็น The Sun ของคุณเนี่ยมันทำให้มันมีคนเข้ามาได้แน่นอนนะและ2ดาบก็ต้องบอกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะยังไม่แน่ใจ คุณอาจจะไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ ควรจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนดีนะ เพราะอย่างที่บอกว่าคุณมีอะไรให้คุณโฟกัสหลายอย่าง คุณกำลังเดินหน้าประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำ เอ๊ะ จริงๆ ฉันอยากมีหรือฉันไม่อยากมีแฟนนะ แล้วพอมันมีคนเข้ามา เอ๊ะ มันมี The Moon คือมันมีความกลัวด้วยเนาะ กลัวว่าจะผิดหวังเสียใจ หรือว่าคนนี้เขาจะจริงจังจริงใจไหม ถ้ามันมีการเข้ามาพูดคุยกันเนี่ย ก็ต้องบอกว่า มันมีความลังเลใจแล้วมันยังมีความไม่ชัดเจนอยู่ในความสัมพันธ์เปิ้ลเลยมองว่าถ้าเกิดคุณ keep energy ดีๆไปคุณก็จะมีคนเข้ามาคุยค่ะ แต่ว่าตัวคุณเองต่างหากที่ยังไม่แน่ใจในตัวเองว่าเฮ้ยอยากจะสานสัมพันธ์ในเชิงจริงจังมั่นคงไหมแต่ลึกๆก็อยากจะมีครอบครัวแต่งงานลงเอยนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการที่มีความโรแมนต์มีความโรแมนติกด้วยนะ เพราะว่าเป็นไพ่คุณอาพาเมล่าเนอะแล้วแฮชแท็กของเขาคือ romance love ค่ะ มันก็หมายความว่าคุณก็มีความรู้สึกที่ดี มีความโรแมนติกไพ่ The Moon ก็เป็นไพ่โรแมนติกเหมือนกันเนาะ คือมันเหมือนกับว่า เฮ้ย เราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นท้าทายในการมีความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน พอมันมีคนเข้ามา คนที่มันมีความเป็น King ถือเหรียญและมีความเป็น The Sun เหมือนกันอะเปิ้ลคิดว่าคุณจะเจอคนที่ศีลเสมอกันนะ แต่พอศีลเสมอกันมันอาจจะมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้คุณไม่แน่ใจ เป็นเพราะว่าหนึ่งคุณรู้สึกว่าคุณกำลังโฟกัสในสิ่งที่คุณกำลังเดินหน้าอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินก็ได้เนาะเฮ้ยถ้ามันมีความรักความรักจะมาแบบบั่นทอนอาชีพหรือบั่นทอนเวลาของคุณในการที่จะแบบก้าวหน้าหรือเปล่าหรือ2คุณไม่มั่นใจค่ะว่าความสัมพันธ์มันจะดีไหมตอนแรกคุณไม่มีความรักอะคุณมีความสุขดีเอ้ยแล้วถ้ามีความรักมันจะมาทำให้คุณสุขน้อยลงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็เป็นไม่ได้แต่พอคุยมันก็มีความรู้สึกเหมือนหัวใจกระชุ่มกระชื่นนะแบบกระชุ่มกระชวยเนาะมันเหมือนมีความรักมันมีความแบบพบรักแล้วมันก็อ่ะก็ค่อยๆดูไปเพราะฉะนั้นพลังงานของคุณมันยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะว่าคุณแบบจะยังไงแต่เปิ้ลไม่คิดว่าคุณปิดกั้นคุณก็ยังคุยสานสัมพันธ์กับคนที่เข้ามาคุยกับคุณนะคะ และมีโอกาสที่จะมีความแตกต่างกับคุณเยอะๆด้วยนะเป็นคนที่แบบ ที่คุณลังเลหรือสงสัยเป็นเพราะว่าคุณกับเขาก็อาจจะมีความแตกต่างบางสิ่งบางอย่างอยู่ใกล้กันก็ได้หรือมีวิถีชีวิตการใช้ชีวิตอาชีพหน้าที่การงานที่มันแตกต่างกันก็ได้หรือว่ามันอยู่ไกลกันอะเราก็เลยรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้จริงไหมไม่อยากเจ็บอะมันมีความรู้สึกว่าเดิมอะคุณแฮปปี้ดีกับการที่คุณโสดถ้าเกิดมีความรักแล้วถ้ามันมาบั่นทอนความสุขของคุณอะ คุณก็ไม่อยากไงประมาณนี้เนาะในขณะที่ฝั่งของเขาค่ะ4ถ้วยThe Fool โอเค Chariot โอเคค่ะเนี่ยมีสีมันก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนไกลจริงๆเนาะด้วยความว่ามันมีออนไลน์มันมีเป็นความเป็นชาวต่างชาติมีการเดินทางต้องมาเจอกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ใช้คำนี้แล้วกันเนาะด้วยตัวเขาเองเนี่ยเมื่อกี้เราดูแล้วว่าเหมือนเขาหันหลังให้ความรักแต่พอเขาโอเคมาใช้ชีวิตของเขาพูดคุยกับคุณอย่างเพื่อนไม่คิดว่าคุณสองคนจะต้องพูดคุยกันในเชิงเป็นเพื่อนก่อนแล้วค่อยๆสานสัมพันธ์ นะเพราะตัวเขาเองอะ คือตัวคุณก็ไม่มั่นใจว่ามีความรักมันจะดีกว่าไม่มีไหมในขณะที่ตัวเขาเองพอผ่านความผิดหวังเสียใจมาเขาก็กลัวค่ะว่าเขาควรจะรับโอกาสนี้ไหมพอเขามารู้จักคุณอะเปิ้ลคิดว่าคุณเป็นความสดใสในชีวิตเขาเลยนะแต่ไม่กล้ากลัวจะเจ็บอีกกลัวแบบจะรับโอกาสนี้เข้ามาดีไหมหรือว่าแบบจะยังไงดีคือเขาพิจารณาแล้วก็ประเมินตัวเองด้วยว่าเขาควรจะมีครอบครัวหรือไม่มีเพราะอย่างที่เปิ้ลบอกว่าตอนแรกเขาผ่านความผิดหวังมาเนาะเขารู้สึกว่างั้นเขาไม่เอาละความรักเขาไปโฟกัสทำงานหาเงินอยู่กับเพื่อนฝูงสังคมดีกว่าไหมและการที่เขาไม่มีเนี่ยเขาก็ลันลา happy ไม่มีพันธะไม่มีภาระอะไรอย่างเงี้ยในชีวิตเขาเนาะแต่ มันก็มีความแบบอยากมีครอบครัวขึ้นมาเมื่อเขามาเจอคุณเหมือนกันว่าเอ้ยความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปได้ไหมมันจะเจ็บไหมมันก็เลยเป็นช่วงของการประเมินค่ะเขานั่งทบทวนนะว่าจะเอายังไงดีแต่เปิ้ลก็คิดว่าเขาก็สานสัมพันธ์กับคุณไปเรื่อยๆเหมือนกันมันก็คุ้มที่จะเสี่ยงเหมือนกันนะกับความสัมพันธ์นี้เพราะว่าคุณก็มีดีมากพอเหมือนกันที่ทำให้เขาอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยเปิ้ลรู้สึกว่าตอนแรกอะคุณอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนค่อยๆคุยกันไปก่อนมันน่าจะไม่ถาโถมเพราะด้วยความว่าเขามีแผลเคยเจ็บมาแล้วไม่มั่นใจว่าความรักจะดีไหมในขณะที่คุณก็เหมือนกันเพราะว่าการโสดของคุณอะคุณ happy มากถ้าเกิดจะมีคนนี้เข้ามามันจะโอเคไหมเหมือนกันนะแล้วยังไงต่อคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปไหนมาดูซิ ควีนถือดาบ ควีนถือถ้วยโอเค5ไม้ <laughs> Happy Squirrel ค่ะโอเคการที่คุณเจอคนคนนี้คุณมีความสุขนะแต่ควีนถือดาบกับควีนถือถ้วยเนี่ยขึ้นมามันหมายความว่าคุณทะเลาะกับตัวเองค่ะว่าแบบ มันก็เป็นความรู้สึกที่ดีนะการมีความรักการสนใจในความรักความสัมพันธ์ก็ดีแต่ควีนถือดาบก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เราจะใช้หัวใจไม่ได้เราต้องใช้สมองด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณจะทะเลาะกับตัวเองค่ะในตรรกะกับ emotional นึกออกปะควีนถือดาบกับควีนถือถ้วยมันเป็นเหมือนอะไรที่สองด้านอะคุณก็อาจจะเหมือนมีแบบนึกออกปะเหมือนเรามี devil กับ angel อยู่บนหัวเรามีมารขาวกับมารดำเนอะทะเลาะกันในหัวว่า เราจะสานสัมพันธ์นี้ดีไหมนะเราจะแบบไปต่อดีไหมนะเอ้ยหรือเขาไม่ชอบเราหรืออะไรยังไงคือมันจะมีการแบบทะเลาะกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าในระหว่างที่คุณสานสัมพันธ์กับเขาเพื่อนก็จะบอกว่าคุณมีความสุขค่ะเพราะไพ่ใบเนี้ยในใจคุณอะ happy squirrel คุณอยากจะไปถึงจุดที่มีความสุขไอการทะเลาะกันของตัวคุณเองอะเป็นเพราะว่าคุณต้องการความสุขค่ะถ้าคุณมีความรักแล้วมันมีความสุขกับคุณโสดคุณอยากมีแต่ถ้าเกิดว่ามีความรักแล้วมันทุกข์หรือว่ามันทำให้ความสุขน้อยลงคุณก็ไม่อยากมีอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าคุณก็ไม่รู้ไงเพราะปัจจัยในเรื่องความรักมันไม่ได้อยู่ที่เราคนเดียวเนาะมันก็เลยทำให้คุณอะตีกับตัวเอง <laughs> อยู่อะไรแบบนี้นะแล้วเขาล่ะเป็นยังไงต่อไป อัศวินไม้ <laughs> 5เหรียญโอ้ตายแล้วบาดเจ็บขนาดนี้ แล้วก็7ดาบโอเคอะเขาก็มีความสุขเหมือนกันในความสัมพันธ์นี้เปิ้ลคิดว่าเขาก็มี passion กับคุณมากเหมือนกันแต่เขาอะไม่กล้าแสดงออกเต็มที่เพราะอย่างที่บอกว่าเขามานั่งคิดทบทวนว่าเฮ้ยเขาควรจะมีความรักจริงไหมเนี่ยเขาจะดีพอไหมความรักมันจะเจ็บเหมือนเดิมไหมมันจะโอเคไหม5เหรียญในที่เนี้ยเปิ้ลคิดว่าเขาอะมีความรู้สึกว่ามัน คือเขารู้สึกว่าคุณเป็นโอกาสนะเขาอยากสานสัมพันธ์กับคุณนะแต่ว่าเขาก็ไม่กล้าเปิดเผยเต็มที่มันเหมือนอยู่ในช่วงของการที่จะก้าวข้ามดีไหมนึกออกไหมเพราะว่าอย่างที่บอกแหละเขาดูมีแผลใจเคยผ่านความผิดหวังมาและการที่เขาไม่มีใครเขาก็ลั้นลาดีเขาก็เป็น The Fool แต่พอมาเจอคุณนะมันมีความรู้สึกว่าการได้สานสัมพันธ์หรือพูดคุยกับคุณนะมันเป็นความสุขค่ะ Happy Squirrel มันเป็น energy ที่มันลิงก์กันระหว่างคุณสองคนนะเวลาคุณคุยกันคุณอยู่ด้วยกันคุณเจอกันหรือใดๆก็ตามที่มันมีการสานสัมพันธ์กันอะ ต่างคนต่างมีความสุขแต่มันก็ดูเหมือนไม่มีใครกล้าก้าวข้ามไงคุณก็ทะเลาะกับตัวเองว่าเฮ้ยมีดีหรือไม่มีดีเขาชอบเราหรือเขาไม่ชอบเราแบบอะไรอย่างนี้เนาะในขณะที่เขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเฮ้ยควรจะแสดงออกควรจะแบบบอกรักควรจะเปิดเผยความรู้สึกไหมแต่ถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหมอัศวินไม้เขาอยากมาเจอคุณเขารู้สึกแบบมี passion กับคุณแต่เขาอะมีความ กลัว คือโอกาสก็ดีนะแต่เขาก็กลัวว่ามันจะผิดหวังอีกถ้าเกิดคุณสองคนเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนมันจะแบบ เสียเพื่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นไปได้จริงๆไหมคือมันมีความกลัวต่างๆนานาที่อยู่ที่ตัวเขาเนาะเขาก็เลยอาจจะยังไม่กล้าสานสัมพันธ์ไม่คิดว่าเขาจะกล้าบอกตรงๆนะคนคนนี้เขาน่าจะแบบไม่ได้เดินเข้ามาจีบคุณแบบตรงไปตรงมาแต่เขาอาจจะเหมือนแบบโยนหินถามทางหยอดคุยเล่นคุณจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยเขาแค่มาเล่นๆหรือเปล่าเขาดูไม่ได้จริงจังจริงใจเพราะมันเหมือนการโยนหินถามทางค่ะตัวคุณเองก็เลยอาจจะทะเลาะกับตัวเองเพราะว่าเขาไม่ได้แสดงออกชัดว่าเขาชอบคุณหรือเขาไม่ชอบคุณแต่ว่ามันก็คุยกันแล้วรู้สึกดีอะไรแบบนี้มันก็จะมีความแบบ สองแง่สองง่ามมีความแบบว่าคลุมเครืออยู่ในนั้นเนาะแล้วยังไงต่อดีคะความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสหรือจริงจังมากแบบค่อยเป็นค่อยไปมันก็คิดว่าความสัมพันธ์นี้ก็มันเป็น energy ที่น่ารักเนาะเราก็ยัง keep ต่อไปได้อยู่แล้วยังไงต่อคะ7เหรียญเนี่ยบอกว่า keep energy ดีๆไปอย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมากคุณก็แบบมานั่งคิดทบทวนนะ2ไม้ เด็กถือดาบโอเค อัศวินดาบเนี่ยคุณอยากคือพอคุณทะเลาะกับตัวเองอ่ะคุณอยากได้ความชัดเจนไงว่าตกลงจะเอายังไงพูดกันตรงๆเลยดีไหมหรือแบบคุณก็จะคิดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณค่ะว่าเขาชอบคุณหรือเขาไม่ชอบคุณคุณก็เลยทะเลาะกับตัวเองแล้วก็คิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ มันยังมีความ รอต้องบอกแบบนี้ คือคุณอะรอว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ คุณอะไม่ได้ action อะไรมากมายนะ คุณอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของคุณ แล้วก็ดูว่าเขาจะทำยังไงต่อไป คือสังเกตอาการของเขาเยอะมาก เพราะฉะนั้นไอการสังเกตมันจะทำให้คุณโฟกัสเขามากเกินไป แล้วคุณจะนอยค่ะ เมื่อกี้ถึงพูดก่อนที่จะเปิดไพ่นะ เรายังรู้สึกเลยว่า เฮ้ย คุณควรจะเหมือนแบบเบาๆอะก็คุยไปก็มีความสุขดี ก็เหมือน enjoy moment เนอะว่าความสุขตอนเนี้ย happy นะ ก็คุยไป อย่าเพิ่งไปคิดไกลว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง คุยมาก็คุยไป ถ้าเขาแบบเฉยๆไปเราก็อย่าไปโฟกัส บางทีพอเขาเงียบหายไป คุณก็จะแบบ เฮ้ยเขาทำอะไรอะ ตกลงเขาจะยังไง คือคุณสังเกตสังการเขาเยอะ มันก็เลยทำให้คุณมีความแบบเนี่ยเห็นปะแบบส่องรอคอย คิดเยอะคิดมากอะไรเงี้ย แบบอยากชัดเจน มันจะมีความแบบ เฮ้ยเอาไงดีอะไรเงี้ย คือมันจะมีความอึดอัดในตัวคุณค่อนข้างเยอะ มันก็ไม่อยากให้คุณไปโฟกัสเยอะ เพราะจริงๆแล้ว energy อ่ะ พอตอนแรกคุณยังไม่ได้สานสัมพันธ์กับเขา คุณเป็น The Sun นะ พอคุณมาแบบความสัมพันธ์นี้ก็ดีน่าสนใจนะ คุณก็เริ่มมีความวิตกกังวลมากขึ้นเนาะ มันทำให้ energy ความสดใสของคุณอ่ะมันลดลง แต่มันไม่ได้แย่นะ มันแค่ลดลง เพราะว่าคุณอ่ะเหมือนแบ่ง energy มาโฟกัสเขาเท่านั้นเองนะ ค่อยๆดูไปค่ะ ฝั่งเขาค่ะ 1 เหรียญ โอเค ว้าว 1 ไม้ AE Wade ค่ะ เป็นอีกใบหนึ่งคุณมี พาเมล่า โคแมนสมิธนะคะ ในขณะที่เขามี AE Wade นะคะ โอเค ยังคงเป็นอัศวินดาบนะใต้สำรับ เขาอยากเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณค่ะ แต่เขากลัว แต่เขาจะค่อยๆ 1 ไม้กับ 1 เหรียญออกมาบอกความชัดเจนค่ะ ว่าเห็นไหมเขานั่งอ่านหนังสือพิมพ์นู่นนี่นั่นนะ คือเขาอาจจะไม่รีบ เขาจะค่อยๆเรียนรู้คุณค่ะว่าคุณเป็นยังไง สานสัมพันธ์ในเชิงค่อยเป็นค่อยไป คือเขาอะไม่เปิดใจให้ใครนะ เป็นพูดแบบนี้ก่อน เพราะเขาผ่านความผิดหวังมา แต่พอเขาดันมาเจอคุณ เขาดันมีความรู้สึกดีให้กับคุณ เขาก็เลยอะหรือว่าเราจะเปิดใจอย่างที่บอก แต่เขาก็กลัว กลัวผิดหวัง กลัวว่าคุณไม่ชอบเขา กลัวว่าเขาไม่ดีพอ ใดๆก็ตาม คือมันไม่ใช่ว่าคุณอะมองว่าเขาดีนะ เขาอะดันมองว่าคุณดีเกินไป แล้วเขาอะไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาได้มากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นเขาจะค่อยๆ แต่มันเป็นการเริ่มต้นนะ อย่างน้อย1เหรียญกับ1ไม้ออกมา เปิ้ลบอกเลยว่าเขาอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณแน่นอน แต่ว่าการสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องใช้เวลาค่อยเรียนรู้เป็นเพื่อนกันไปก่อน เหมือนเขาอยากจะมองคุณให้รอบด้าน เหมือนแบบไม่อยากตัดสินใจผิดอีกแล้วอ่ะ คือถ้าตัดสินใจผิดอีกเขาคงไม่ไหวแล้ว เพราะว่าก่อนเจอคุณหรือก่อนสานสัมพันธ์กับคุณอ่ะ เขาคิดว่าเขาจะไม่ไปต่อในเรื่องความรักละ เฮ้ยอยู่คนเดียวก็โอเคดี มีเพื่อนฝูงสังคมทำงานหาเงินอะไรไป ก็น่าจะ happy กว่าที่จะมีแฟน แต่พอดันมาคุยกับคุณและ happy เนาะ เขาก็เลย เอ๊ะ หรือเขาคิดผิด เขาควรจะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ไหมอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเปิ้ลเห็นว่าเขาจะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ค่ะ แต่มันจะไม่เร็ว เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ช้าๆ เป็นไปได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ของคุณนะ แต่ถ้าเกิดใครเข้ามาจีบจริงจังปูดป๊าดเนี่ยไม่ใช่ แต่ถ้าเข้ามาคุยเล่นๆแล้วคุณก็งงๆว่าเอ๊ะเขาชอบเราหรือไม่ชอบเราหรืออะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้ เพราะเขาจะต้องเหมือนค่อยๆเรียนรู้ แล้วก็ ยังไม่บอกรักแน่นอน <laughs> กองเนี้ยก็รู้สึกว่าไม่ใช่กองนี้อะคลิปวันนี้เปิ้ลคิดว่าเขาเหมือนแบบหยอดๆคุยเล่นมีความสุข แต่ว่าเขาจะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงค่ะ ว่าเขาชอบคุณมากน้อยแค่ไหนอะไรแบบนี้เนาะอะรอบสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงต่อไป ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อยังไงคะมา เปิ้ลชอบ energy นะ วันนี้มันไม่แย่นะ สี่เหรียญหรือเปล่าโอเคสี่เหรียญ สี่ไม้สี่สี่เหรอ อัศวินเหรียญค่ะ โอเค <laughs> คิงถือไม้น่ารักมากเลย มันจะเป็นการสานสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไปเปิ้ลรู้สึกว่าคุณก็จะทำงานหาเงินแล้วก็ใช้ชีวิตรูทีนของคุณไปพอคุณรอคอยเขาเนาะมันอาจจะนานก็ได้จนคุณอาจจะคิดได้ค่ะว่าโอเคงั้นฉันไม่ไปโฟกัสเขามากเกินไป คุณก็จะใช้ชีวิตของคุณไป แต่ในระหว่างที่คุณใช้ชีวิตของคุณไปอ่ะคุณก็รอคอยคนคนนี้นะรอคอยคนช้าๆคนนี้คนที่เป็นเหรียญคนนี้เปิ้ลรู้สึกว่าคุณรับรู้ได้ค่ะ คุณสองคนมีความเป็นบางอย่างที่มันมีความเหมือนอธิบายไม่ได้อะแต่มันมีความเข้ากันอะเพราะมันเป็นสี่สี่เนาะ สี่สี่อันเนี้ยเป็น twin flame ได้คุณมีความรู้สึกผูกพันกับเขาอย่างบอกไม่ถูกอย่างที่เปิ้ลบอก มันก็เลยอะไม่รีบก็ได้ คือคุณอะมีความสุขกับตัวเองนะ ถ้ามีแฟนแล้วไม่ดีคุณไม่เอาอย่างที่บอกว่า คุณจะไม่มีความสัมพันธ์ที่เป็นความรักที่ทำให้ความสุขของคุณน้อยลง เพราะฉะนั้นคนนี้เข้ามาเติมเต็มคุณค่ะ แต่ในเมื่อเขาช้าๆ คุณก็อะโอเคงั้นฉันไม่รีบละ คนคนนี้เป็นคนที่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณนะ เพราะว่าคิงถือไม้อะเวลาคุยกันมันยังคงมี passion มันมีความรู้สึกดี แต่ว่าโอเคมันอาจจะยังไม่ได้เป็นความรักเนี่ยต้องบอกว่าจากไพ่ที่ขึ้นมาทั้งหมดอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เปิ้ลไม่รู้ว่าคุณคุยกันมานานแค่ไหน แต่มันยังเป็นช่วงเบื้องต้น ยังเรียนรู้ทำความรู้จัก เพราะว่าต่างเหมือนตัวเขามีกำแพง คุณอะไม่ได้มีหรอก แต่ว่าคุณเหมือนกับว่าถ้าเขาไม่จีบคุณหรือเขาไม่ได้เข้ามาสานสัมพันธ์มาก คุณก็คงทำอะไรไม่ได้มากเนาะ ในขณะที่ฝั่งเขาคือเขาต้องก้าวข้ามความมีกำแพงของตัวเองก่อนว่าตกลงเขาอยากมีคนรักจริงๆไหม แต่เปิ้ลเห็นว่าเขาเริ่มให้โอกาสละเนาะ เพราะฉะนั้นเรามาดูค่ะ แล้วเขาจะทำยังไง คือเขาช้าแหละ The Lovers ว้าว อุ้ย10 เหรียญ 6 ถ้วย ชัดเจน ถ้าเกิดคุณรอได้ ใช้คำนี้นะ เพราะไพ่ทั้ง Lovers นะคะ 10 เหรียญ แล้วก็ 6 ถ้วย เปิ้ลคิดว่าเขาจะค่อยๆเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณ ในเชิงเป็นเพื่อนก่อน เป็นคนรู้จักก่อน ค่อยๆเรียนรู้คุณ แล้วคุณจะตอบโจทย์เขาหมดเลยค่ะ สิ่งที่คุณเจอคนนี้ที่คุณเจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เป็นพรหมลิขิตแน่นอนที่จักรวาลจัดสรร แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันเร็วไม่ได้ เพราะว่าคุณอาจจะไปเจอคนที่เขามีแผลมาก่อนเนาะ ต้องบอกแบบนี้ เปิ้ลไม่ได้เห็นว่าเขามีปัญหาเรื่องอื่นเลยนะ แปลว่าเขาแค่มีแผลในเรื่องความรักความสัมพันธ์ แล้วก็แค่ไม่แน่ใจว่าควรจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์มีครอบครัวไหม คุณมีไพ่สี่ไม้เป็นไพ่ของการสร้างครอบครัว เขามีไพ่10เหรียญเป็นไพ่ของการสร้างครอบครัว คุณสองคนจะค่อยๆสร้างความสัมพันธ์ไปด้วยกันนะ แต่มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกอะไรช้าๆ เพราะว่าเขาอะไม่บอกว่าชอบ เพราะว่ามันจะต้องเริ่มก่อตัวจากคู่ของคุณอะมันเริ่มจากการที่รู้สึกมีความ มี passion ต่อกัน มีความคุยกันและสนุกสนาน มี energy ของความสบายๆเบาๆก่อน แล้วค่อยเป็นค่อยไป แล้วมันจะค่อยๆก่อเกิดเป็นความรักค่ะ คุณสองคนมีความผูกพันกัน แบบที่บอกไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามีทั้ง4ไม้อย่างตอนแรกเพื่อนบอกว่าเป็น twin flame กันหรือเปล่านะ มีไพ่4 4มี lovers ขึ้นมา มี6ถ้วยขึ้นมา ล้วนแล้วแต่เป็นไพ่ของคู่กันทั้งนั้นนะ ถ้าคุณอดทนได้หรือคุณมีความรู้สึกว่าคนนี้แหละ ใช่ คุณจะไม่ได้สามารถไปแบบมีความรักอื่นได้ คุณจะรอเขาเปิ้ลก็คิดว่าคุณก็จะแบบใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไปค่ะ แล้วรอคอยคนช้าๆคนเนี้ย ให้ค่อยๆเริ่มต้นสานสัมพันธ์ เมื่อเขาพร้อม เปิ้ลคิดว่าเขาจะเคาะค่ะ แล้วเขาจะสานสัมพันธ์กับคุณ เป็นครอบครัวกับคุณนะ แต่ว่ามันจะไม่เร็วเท่านั้นเอง คิงถือไม้เขาต้องการความสัมพันธ์ ที่จริงจังมั่นคงนะ แต่การแสดงออกของเขาที่มีต่อคุณอ่ะ มันจะเหมือนแบบสองแง่สองง่าม มันจะมีความแบบเล่นๆไปก่อน แต่ว่าในการแสดงออกของเขาที่เล่นๆกับคุณอ่ะ เขามีความจริงจังอยู่ในนั้น ซึ่งเปิ้ลคิดว่าคุณรู้ เพราะไม่งั้นอ่ะ คุณจะไม่สานสัมพันธ์กับคนแบบนี้หรอก เพราะว่า คุณชอบคนจริงจัง คุณอยากมีครอบครัวใช่ไหม แต่ทำไมคุณให้โอกาสคนคนนี้ เพราะว่าลึกๆแล้วภายใต้การแสดงออกที่เขามีต่อคุณอะว่าแบบเจ้าชู้กุ้มกลิ่มคุยเล่น เขาดูเป็นคนจริงจัง ภายใต้เปลือกอะนะเปิ้ลไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่เปิ้ลรู้สึกว่าคุณมองเห็นความจริงจัง ความจริงใจ ความเป็นคู่ที่มีในตัวเขานะ เพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยหวังว่าคุณจะอดทนรอมากพอเนอะ ถ้าเกิดใครเจอคนคนนี้แล้วอดทนรอคอยค่ะ มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสไปไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ความรักเป็นฟรีวิวของคุณนะ ถ้าเกิดคุณยังไม่เจอก็ขอให้คุณเจอคนที่ใช่เร็ววันนะคะ เพราะว่าพลังงานเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เป็น soulmate เป็น twin flame กัน แล้วคุณจะมาเจอกันเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันแค่รอเวลาค่ะ รอเวลาให้เขาปลดล็อกตัวเอง แล้วก็รอเวลาที่คุณสองคนจะเรียนรู้กันมากพอ แล้วมันถึงจะสานสัมพันธ์กันได้นะคะ โอเค วันนี้พลังงานประมาณนี้เปิ้ลชอบ energy วันนี้นะ แล้วพบกันใหม่วันพระหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ